สำหรับใครนะครับที่อยากได้บ้านใกล้เมกาบางนาต้องดู Think Update EP นี้เลยครับ กับ Centro บางนาจาก AP โครงการนี้เนี่ยเขาเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นที่อยู่ใกล้กับห้างเมกาบางนาเพียงแค่ประมาณสัก หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเอง หลังจากเฟสแรกนะครับที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลย ปัจจุบันโครงการเขาเปิดตัวเฟสสองนะครับแล้วก็เป็นเฟสสุดท้ายของโครงการนี้ มาพร้อมแบบบ้านใหม่ที่มีช่วงราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สิบสองถึงยี่สิบ ล้านบาท รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวตามผมเข้าไปอัปเดตกันเลยครับ ทำเลที่ตั้งของโครงการนี้นะครับจัดว่าเป็นหนึ่งในจุดขายของโครงการเลย เพราะว่าอยู่ห่างจากถนนบางนาตราดประมาณสัก สอง กิโลเมตรเท่านั้น สามารถเชื่อมต่อกับทางด่วนได้ถึง สอง สายนะครับ ทั้งถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกและทางพิเศษบุรพาวิถี เข้าออกเมืองได้สะดวกนะครับ ปัจจุบันก็มีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองบนถนนศรีนครินทร์ที่เพิ่งเปิดให้ใช้งานกันไปล่าสุด ให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการเดินทางเข้าออกเมืองได้ด้วยครับ ทำเลนี้เนี่ยจัดว่าอยู่ในย่านที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงนะครับ สามารถขับรถไปเมกาบางนาได้ในระยะประมาณสัก หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเอง ความพิเศษของเฟสสองนี้นะครับ คือเขาจะมาพร้อมแบบบ้านใหม่ที่ดูแปลกตาจากเฟสแรกที่มีความโมเดิร์นจ๋าๆเลย เฟสสองนี้เนี่ยเขามาพร้อมสไตล์ English Modern Cottage ที่จะมีความ homey มากขึ้นนะครับ สังเกตได้จากหลังคาทรงจั่วนะครับ ที่จะเหมาะกับภูมิประเทศเขตร้อนชื้นของเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีพื้นที่แบบ outdoor แล้วก็ semi outdoor ให้เราสามารถออกมาใช้งานภายนอกได้ด้วยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งคือบ้านของเฟสนี้เนี่ยเขายังคงใช้ระบบการก่อสร้างแบบ conventional หรือว่าก่ออิฐมวลเบาฉาบปูนเหมือนกับเฟสหนึ่งนั่นเองทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนต่อเติมพื้นที่ภายในตัวบ้านโดยไม่กระทบกับโครงสร้างหลักครับ แล้วก็บ้านตัวอย่างที่ผมจะพาทุกคนมาชมกันในวันนี้เนี่ยก็ตั้งอยู่ด้านหลังของผมตรงนี้ครับ ชื่อแบบบ้านว่า Angelo ซึ่งเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดของเฟสนี้เลย พื้นที่ใช้สอย สามร้อยสาม ตารางเมตรนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันรองรับ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ แล้วก็จอดรถได้แบบ สาม คันในร่มทุกคน ในร่มในที่นี้เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะการจอดแบบซ้อนคันนะครับทำให้พื้นที่ภายในบ้านเนี่ยจะได้พื้นที่ที่เป็นหน้ากว้าง แล้วก็มีขนาดพื้นที่ใช้สอยที่มากยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้เราอยู่ภายในตัวบ้านนะครับ พื้นที่แรกที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือโถงของบ้านที่ให้ความรู้สึกค่อนข้างโล่งเลย เพราะเขาเป็นโถงที่เป็นแนวยาวเปิดกว้างนะครับ เชื่อมพื้นที่ของส่วนนั่งเล่นตรงนี้ แล้วก็ส่วนรับประทานอาหาร ซึ่งข้อดีของการจัดพื้นที่แบบนี้เนี่ยก็ทำให้เราสามารถนั่งรับประทานอาหารไปด้วย แล้วก็ดูทีวีไปด้วยได้ บวกกับช่องแสงที่รายล้อมอยู่นะครับ จะมีทั้งด้านข้างแล้วก็แนวด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็ยิ่งทำให้พื้นที่โถงตรงกลางบ้านเนี่ยยิ่งโปร่งโล่งเข้าไปใหญ่ อีกอย่างหนึ่งคือเขาดันฟังก์ชันที่ต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ยไปไว้ด้านหลังบ้านครับ อย่างห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนที่ออกแบบมารองรับผู้สูงอายุได้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องขึ้นลงบันได แถมมีห้องน้ำในตัวด้วย ลักษณะภายในห้องเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้นะครับ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่ตรงนี้ให้สามารถทำเป็นโต๊ะทำงาน หรือว่าโต๊ะนั่งเล่นอ่านหนังสือก่อนนอนก็ได้นะครับ มีพื้นที่ด้านข้างที่สามารถทำเป็นตู้เสื้อผ้าแบบนี้ก็ได้ครับ แต่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผมชอบคือห้องครัวของบ้านหลังนี้ครับ เขาจะแยกส่วนค่อนข้างชัดเจนเลย เป็นครัวปิดที่ลดระดับพื้นลงมานะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านในเนี่ยเขาจะ built-in counter มาให้แบบนี้ทั้งสองฝั่งเลย ได้เป็น top หินแกรนิตสีดำนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเชื่อมต่อไปยังลานซักล้างแล้วก็ห้อง maid อีกห้องหนึ่งด้วยครับ ขึ้นมาที่ชั้น สอง นะครับ ส่วนแรกที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือส่วนของพื้นที่ Family Area ครับ อย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้ว่าจะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่พอสมควร สามารถเลือกจัดเป็นส่วนของ Living ที่ สอง ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานหรือห้องทำงานอดิเรกก็ได้นะครับ ตรงนี้จะได้ช่องแสงหลักจากระเบียงทางฝั่งด้านหน้าบ้าน ซึ่งระเบียงตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นระเบียงที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ outdoor ออกไปนั่งเล่นได้ และที่ผมชอบคือจะมีชายคาด้านบนด้วย เป็นพื้นที่ลักษณะ semi outdoor ครับ ตรงนี้ก็จะช่วยบังแดดบังฝนได้ในระดับหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งด้วยลักษณะพื้นที่ตรงนี้นะครับ ใครที่ชอบดูหนังฟังเพลง หรือว่าอยากได้ความเป็นส่วนตัวหน่อย อาจจะกั้นเป็นห้องทำงานที่เป็นสัดส่วนเนี่ย เราสามารถต่อเติมตรงนี้ทำเป็นอีกหนึ่งห้องก็ได้ อาจจะติดเป็น partition กระจกนะครับ เพื่อให้ได้ความโปร่งโล่งอยู่ แต่ว่าแยกสัดส่วนได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนของห้องนอนชั้น สอง นี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ห้องทุกคน ทั้ง สาม ห้องนี้นะครับจะได้ห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลย แล้วก็พื้นที่ภายในเนี่ยเขาสามารถวางเตียง king size ได้ทั้งหมดเลยด้วย มีห้องหนึ่งที่ผมอยากพามาดูครับอยู่ทางฝั่งด้านนี้ เป็นห้องที่อยู่ด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ลักษณะพิเศษของห้องนี้เนี่ยก็คือเขาจะมีระเบียงทางฝั่งด้านหน้าบ้าน ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของบ้านซีรีส์นี้เลย อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าบ้านสไตล์ English Modern Cottage เนี่ยเขาจะมีพื้นที่ระเบียงลักษณะนี้ให้เราสามารถออกไปใช้งานภายนอกได้นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าขนาดพื้นที่ขนาดนี้เราสามารถเลือกจัดได้หลากหลายมากๆ อาจจะจัดเป็นสวนก็ได้ หรือว่าจะวางเป็นเฟอร์นิเจอร์ outdoor ออกไปนั่งเล่นก็ได้ อันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีไอเดียแบบไหนเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าถ้ามีพื้นที่ลักษณะนี้อยากทำเป็นแบบไหนกัน เดี๋ยวไปดูห้องนอนใหญ่กันต่อเลยครับ ส่วนของห้องนอนใหญ่เนี่ยจะอยู่อีกทางฝั่งด้านหนึ่งของบ้านนะครับ จะเห็นว่าห้องนี้เนี่ยจะมีขนาดตั้งแต่หน้าบ้านไปจนถึงหลังบ้านเลย แล้วภายในห้องนี้เขาก็จะไม่มีระเบียงละทำให้ได้พื้นที่ภายในห้องเยอะขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยที่จะเห็นก็คือเราสามารถวางเตียงแบบ king size ตรงนี้ได้สบายๆ หรือว่าจะเป็นแบบ custom size ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ยังเหลือพื้นที่ด้านข้างให้เราสามารถจัดเป็นชุดโซฟาเล็กๆ หรือว่าจะทำเป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ มุมหน้าห้องน้ำเนี่ยเราจะมีพื้นที่ให้เราสามารถทำเป็น walk-in closet ได้ อย่างที่เห็นคือเขาสามารถแยกตู้เสื้อผ้าสองฝั่งได้เลยสำหรับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าตรงนี้เราสามารถสร้าง partition ขึ้นมากั้นเป็นอีกพื้นที่หนึ่งให้เป็นสัดส่วนก็ได้ครับ ด้านในตรงนี้จะมีห้องน้ำทุกคน ห้องน้ำห้องนี้เนี่ยให้มาจัดเต็มพอสมควรเลยนะครับ อย่างแรกเลยคืออ่างล้างหน้าเขาจะให้มาเป็นแบบ his and her คือสามารถใช้งานพร้อมกัน สอง คนได้ ส่วนด้านข้างของผมตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนอาบน้ำจริงๆเราสามารถกั้นฉากกั้นอาบน้ำตรงนี้เพิ่มขึ้นได้นะครับทำให้แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ด้านในสุดเนี่ยจะมีส่วนของอ่างอาบน้ำมาให้จะเป็นอ่างอาบน้ำแบบก่อครับซึ่งข้อดีก็คือจะมีพื้นที่รอบอ่างเนี่ยให้เราสามารถวางอุปกรณ์อาบน้ำได้ด้วยครับ โครงการนี้นะครับเขามีทั้งหมด สามร้อยหกสิบหก ยูนิต ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินประมาณสัก แปดสิบแปด ไร่ครึ่งครับ ส่วนของพื้นที่ส่วนกลางทั้งโครงการนะครับเขามีขนาดมาให้กว่า ห้า ไร่เลยทุกคน โดยแยกออกเป็น สอง จุด สามารถใช้งานได้ทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสองเลย ส่วนแรกนะครับจะอยู่ในส่วนของอาคารคลับเฮาส์ด้านหน้าโครงการ ถือว่ามีขนาดมาค่อนข้างใหญ่เลย ทั้งสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับที่มีโซนจากุชี่ และก็มีพื้นที่ชั้น สอง ที่มีห้อง Kids Room ให้เด็กๆสามารถมาเล่นได้ มีห้อง Co-working Space นะครับให้เอางานมานั่งตากแอร์เย็นๆนะครับ และก็ส่วนของฟิตเนสนะครับสำหรับออกกำลังกายรับวิวสวนและก็สระ โดยรวมแล้วสามารถรองรับลูกบ้านได้ทุกช่วงทุกวัยเลยนะครับ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะตั้งอยู่ที่เฟสหนึ่งบริเวณด้านหน้าโครงการ ส่วนของเฟสสองเองเนี่ยก็ไม่น้อยหน้ากันนะครับ โดยจะมีสวนหย่อมแนวยาวขนาดประมาณเกือบเกือบสองไร่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ให้ลูกบ้านสามารถใช้งานกันได้ครับ อย่างด้านหลังของผมตรงนี้ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนของ playground ที่เขาจัดไว้ให้เด็กๆ สามารถออกมาเล่นออกกำลังกายกันได้ พื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ลดการกระแทกนะครับ เวลาที่เด็กๆล้มนะครับก็จะลดการบาดเจ็บได้ ส่วนด้านข้างของผมตรงนี้อีกมุมหนึ่งนะครับสำหรับบ้านไหนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยเขาจะมี pet zone ไว้ให้สำหรับน้องๆมาเล่นกันได้เป็นสัดส่วนเลย แล้วก็อีกมุมหนึ่งของสวนเนี่ยที่เชื่อมไปด้วย jogging track ตรงนี้นะครับ จะมีส่วนของ skate zone ตรงนี้จะเป็นมุมสำหรับเด็กที่โตขึ้นมาหน่อย สามารถออกกำลังกายกันได้ครับ อาจจะเอาเซิร์ฟสเก็ตมาเล่นหรือว่าปั่นจักรยานบริเวณนั้นก็ได้ครับ และนี่คือทั้งหมดของโครงการ Centro บางนาจาก AP นะครับสำหรับใครที่สนใจโครงการสามารถเข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศจริง แล้วก็บ้านตัวอย่างได้เลยครับ ส่วนใครที่มีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่ด้านล่างนี้ แล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการอสังหากันใหม่กับ Think's Update สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ